สำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยเลยนะครับไม่สนใจเนี่ยที่จะเข้ามาดูแลท่านเลยหรือในบางครั้งนะครับเรียกร้องไปแล้วเนี่ยคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับหรือคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้าถ้าท่านเป็นผู้เสียหายนะครับติดขัดปัญหาในลักษณะอย่างเงี้ยทีมงานทนายอ้อนะครับอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามมากับทีมงานของทนายอ้อได้เลยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์เราจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทางทนายอ้อเนี่ยอยากนำเรียนนะครับท่านต้องหมั่นตรวจสอบเลยนะครับว่ารถท่านเนี่ยมีประกันภาคบังคับและประกันภาคสมัครใจหรือไม่นะครับถ้าสมมติเกิดว่าเราตรวจสอบดูแล้วนะครับอย่าให้ประกันภาคบังคับหรือพรบเนี่ยขาดนะครับแล้วถ้าท่านมีรถนะครับท่านควรที่จะต้องซื้อประกันภาคสมัครใจเนี่ยนะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับท่านเนี่ยจะได้มีบริษัทประกันเนี่ยเข้ามารองรับนะครับเวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านเนี่ยแจ้งกับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับหรือโบรกเกอร์ที่เป็นตัวแทนขายประกันเนี่ยนะครับบอกว่าเราเนี่ยมีความประสงค์นะครับจะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยนะครับต่อคนเนี่ยนะครับ1ล้านบาทต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทนะครับคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้นะครับนำเรื่องราวดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆเนี่ยมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ